จะเลือกป้ายแนะนำดีกว่าคุณวิน
สิบสี่แผ่นป้ายเรามีดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มจากแสงเทียนธรรมวิทย์
จัดมาเลยเริ่มจากแสงเทียนธรรมวิทย์ครับ แสงเทียนธรรมวิทย์ครับ สลับครับสลับกันสลับกัน
เกา อะ เกาแต๊ดฮานายา
อะไรนะ
เกาแต๊ดเลยเกาแต๊ด
เครื่องดื่มสมุนไพรอายูล่าทิ้งเลดี้
ลูกปัดพิมพ์ชนกกับอัลบั้มชอบเขาไอจี
ออนอรดีหนุ่มจันเงียบจัง
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคาร่าพลัส
ดีจิราพรอ้ออ้ออยู่เลย
ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรนาโนไบโอแพลนตานางามิเชล
นางงาม แบ็กนิวเซเลคเต็ด
แวนิชพลังชมพูลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
คุกกี้โอริโอ
เอสสไตล์สุดขั้วในแบบคุณ
ตะวันโอ
โอถึงด้านนอกโอถึงด้านในและ ร้านเลิฟ
หาซื้อได้ที่คลองแสนแสบ
ไม่ใช
ใช่ไหม
่ เน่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 วันนี้ต้องสวัสดีคนที่อยู่ใน
อ้าวเหรอ
YouTube ทั้งหลายนะฮะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวัสดีทำไม
ถ่ายแล้วนี่ถ่ายอยู่
เอา
นี่ยังไม่รู้ตัวใช่ไหมนะฮะว่าถ่ายอยู่
เอาละ
ถ่ายอยู่ ถ้าใครอยากจะดูดูสดได้นะ
ก็รออยู่ไงตอนนี้
ถ่ายสดนี่รู้รู้เสียทุกคน
เอ้ย
พี่อาร์มทักคนดูหน่อยทักคนดูหน่อย
เย
ไม่ใช่เอาหน้าให้เขาดูหน่อย
้
เขาจะได้เห็นเขาได้ได้เห็นหนังหน้าที่แท้จริงนะฮะ
เดี๋ยวพูดถึงอะไรเนี่ย พายพูดถึงอะไรเนี่ย
เปล่าตอนนี้กำลังเหมือนคล้ายๆ เอส เอ็ม เอส Cat ไง
เอาละครับเอาละครับคุณอันนี้ให้คุณเพชรเป็นแขกรับเชิญ แต่เอ้ยแต่ไม่รู้นะว่าสองร้อยอาจจะไปอยู่หน้าคุณเพชรก็ได้หรืออาจจะไปอยู่หน้าคุณพินหน้าเราหรืออาจจะอยู่วันนี้นะไม่รู้ไม่รู้ทีมงานเขาเป็นคนใส่เราไม่รู้เอาละครับคุณเพชรเลือกป้ายอะไรเลยครับอะไรครับ
เฮ้ย สิบสี่ป้ายป้ายไหนดีคุณเพชรเลือกเลย
อื
นั่นคือคุณเพชรนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ใน
ม
YouTube ทั้งหลายนะนั่นคือคุณเพชรติดตามติดตามช่อง YouTube เขาได้
ได้เลยครับป้ายไหนดีครับได้เลย YouTube slash my name is พงศธรนะครับเลือกเลยฮะ Vanish ครับ
แวนิชพลังชมพู
แวนี่เดี๋ยว เริ่มขอขอดูเบอร์ก่อนจำไม่ได้แล้ว
พี่นี่อันนี้อันนี้คือพี่อาร์มนะฮะถ้าพี่ไผ่มีเวลาเปิดกล้องก็เปิดได้นะส่วนนี้ก็ผมเองฮัลโหลฮัลโหล
ได้ ดูซิว่า พลังชมพูเนี่ยนะฮะจะเป็นใครเอาละครับ อ่า
แวนิชฮะ ทำไมหน้าจอครับอ่ะแวนิช
เริ่มเลยครับ
หน้าจอพี่อาร์มกลม่ๆสองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าพี่อาร์มก่อนให้ดูหน้าพี่ไผ่ก่อนหน้าพี่ไผ่อาจจะมืดๆนิดนึงนะว่าไฟอยู่อยู่ใต้ไฟอ่ะมาเปิดต่อ
หนึ ง ฮะ หายค้างยัง ตกลงหายค้างยัง อ่า
เราจะมาลุ้นกันต่อไปว่าเขาคนนี้จะเป็นใครแวนิช
เอาละดู หนึ่งสอง
อ้าวหนึ่ง
ฟัก อะไรไม่เอาอ่ะอยู่ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่อาร์มโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวทีมงานทีมงานทำไมให้พี่อาร์มค่าตัวตั้งหมื่นหนึ่งเลยวะโอ้โหป้ายป้ายหน้าพี่อาร์มหมื่นหนึ่งเลย
โห มือเนาะ เดี๋ยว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  อะไรป้ายเดียว เฮ้ยแต่แรกๆไม่โดนเลยแต่แรก
หมูชอบนะพี่หนุ่ม
อ่ะคุณเทสเลือกเลยครับเบอร์ไหนดีครับ
เออชอบนะ
เบอร์อะไรดีฮะคุณเพชร
เบอร์สองครับ
เบอร์สองนั่นคนละรายการไม่เกี่ยว
เบอร์สอง เอ้ย นี่กว่าจะเลี้ยงผมยาวตั้งนานไม่เอาน่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
อย่าบอกว่า
ไม่เป็นไรพี่
เราก็ไม่โดน
พี่อาร์มพี่อาร์มไม่เป็นไรถ้าพี่อาร์มไม่อยากไม่อยากไม่ถ้าพี่อาร์มผมยาวมากขนาดนั้นนะพี่อาร์มไปเป็นแม่นาคไปเพราะว่ามือเขาก็ยาวเหมือนกัน
เขายาวเสาได้เสาเอาไง
ไม่เอาแล้ว เบอร์เบอร์อะไรนะ
เบอร์สอง
สองใช่สองใช่ไหมครับโอเค
จะดูยังแล้วนับ
ผมให้ดูนะฮะนี่คือเสียงของพี่โอนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ใน
เอา
YouTube นะฮะนี่พี่โออยู่ในสายกับเรานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นับเบอร์จะร้อน
ดูกันสดๆกันนะ
อยู่ในสายกับเรานะตอนนี้ อ่ะพี่โอพูดพูดใส่ไมค์ได้เลย
นับเบอร์ร้อนร้อน เร็วร้อน นับเลยนับเลย
ไม่ไม่ไม่ต้อง
พี่อาร์มให้นับเลยนะฮะเอานับหนึ่งสองสาม
เปิดสวิตช์
ทำไมเสียงพี่โอไม่ได้ยินเลยวะ
ยังยัง โอ้
มีใครได้ยินเสียงพี่พี่โอบ้างในเนี้ยมีใครได้ยินเสียงพี่โอไหม
ไปรอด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 ว้าว
อาจจะไม่ได้ยินนะ
นี่จะบอกให้นะถ้าโดนคุณเทสถ้าโดนอันแรกคุณได้สองร้อยแต่คุณไม่โดนคุณได้หมื่นหนึ่งเอารับไปหมื่นหนึ่ง
อืมรู้รู้
เอาคุณเทสเลือกป้ายต่อเลย สักครู่นึงครับเดี๋ยวผมขอเปิดอะไรบางอย่างก่อนครับ
นี่นี่เขานี่เขากำลังคุยใน YouTube อยู่
ได้เลยครับ
โอเคครับต่อครับ ป้ายไหนครับโอริโอครับ โอริโอครับรับนี่เราเป็นรับไปหมื่นหนึ่งเลยนะ
อืม
ดูซิว่าจะเป็นใครโอริโอ
อยู่ใน YouTube ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดใน YouTube อยู่
เอาวินมาถือป้ายมาเอ้ยวันนี้มีความสุขป้ายละหมดแล้ว พิธีกรหลักคนแรกเราไปแล้วไปดูผู้ชายก่อน
เออ ก็ถ้าพี่อยากจะมาก็มาได้
คือมันแน่บอก
เน่เน่วินมาถือป้ายมา
อ้าวป้าอะไรนะป้าอะไรนะฮะ
โอริโอ โอริโอครับ
เดี๋ยวเป็นหนึ่งโอริโอนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขออภัยผู้ชมนิดนึงนะฮะพี่โอกำลังจะเข้ามาใน Hangout ตอนนี้นะฮะเพราะว่าเขารู้ว่าตอนนี้กำลังลง YouTube ก็เลยตื่นเต้นมากรีบมาเลยนะเอามาลุ้นโอริโอใช่ป่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ โอ้
ไม่ใช่
โอ้
เราไม่ใช่หมอลำนะ
ตัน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 
แล้ว ดูซิว่าโอริโอจะโอริโอหนึ่งสอง
ตันตันตัน สอง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ต่อเลยมาเรื่องต่อเลย
เอสครับเป็นโอ้ยหน้าคุณเพชรนี่บวก ห้าพันด้วยนะ
F F เขาบอก F
เอ
F
สเอสดูซิว่าใครจะเคียงข้างกับคุณวินนะครับมาดูซิเนอะ
เฮ้ย
มีเล่นเล่นอยู่
ไม่เกี่ยวนะ
หนึ่
สอ
งสอง
งเอ้ย ว้า อื
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเลือกเลือกเลยนะ ถ้าไม่โดนไม่ถ้าไม่โดนนะได้อีกหมื่น นี่ห้าพันด้วยนะสองพันเลยคุณเพชร
ใช่ครับผม
ถ้าคุณเพชร เลือกมาอ้าวไม่ถ้าไม่โดนนี่รับรับหนึ่งหมื่นแต่ยังไม่ได้ทองต้องรอดจนจบถึงจะได้ทองบาทหนึ่งอ่า
อ๋อ มาแล้ว
ภาษาครับ สวัสดีครับคุณโอตอนนี้ผมเกมคอมนะครับ
ฮะ
ลบไปหรือยังลบไปหรือยัง
ลบลบอะไร
ไอวิดีโอนั่นน่ะคำหยาบคุณนะครับ
คลิปนั้นเลย
ไม่มีใครได้ยินในนั้นผมไม่ได้ยิน
ผมได้ยิน
ได้ยินหมดเลยได้ยินหมดเลย
ได้ยินอยู่ไปลบก่อนเถอะ
ระวังจะโดนแบนแล้วไปลบก่อนเตือนเตือน
เออเดี๋ยวโดนโดนแบนเร็ว
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่รีบลบเดี๋ยว
ไปลบก่อนดีกว่า
กลัวโดนบล็อกสามสิบวันนะอ่ะอ่าส่งข้อความไม่ได้
เออจริงจริงจริง เพราะว่าแล้วมีกดอยู่ตรงนี้ลบไปยัง
จริงๆ
ตอนนี้กดอยู่